แคมเปญสำหรับวันนี้ของ Pantene ครับเป็นไงฮะ
โอเคค่ะ ก็อย่างที่เล่าให้ฟังกันไปนะคะว่า อันเนี้ยเป็นการ launch เป็นของครั้งแรกของ P&G Hair Care เลยที่ launch ตัว Hair Care แบบ Premium นะคะ ซึ่งครั้งนี้เรา launch exclusive กับ Watsons ด้วยนะคะ จากที่เล่าให้ฟังเลยว่า product เนี้ยมันเกิดจากการที่เรามองเห็น insight ของผู้หญิงไทยจริงๆ ว่าผู้หญิงไทยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือผ่านการทำ activity เกี่ยวกับผมค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นความร้อนสารเคมีหรือว่าการทำสีนะคะ ซึ่งเรามองเห็นมากๆว่ายังมีคนกลุ่มเนี้ยที่เขามองหาแชมพูที่ทั้งอ่อนโยน และบำรุงล้ำลึกในขวดเดียวนะคะ ก็เลยเกิดเป็นนวัตกรรมนี้นะคะ ที่ผสานในเรื่องของการบำรุงอย่างอ่อนโยน แล้วก็การบำรุงอย่างล้ำลึก ด้วยเอกสิทธิ์ลับของ Pantene ด้วย ก็คือตัว Pro V และก็ Bond Repair Technology ค่ะ
เป็นตัวพรีเมียมของ Pantene ด้วย
ใช่ อันเนี้ยคือเป็นถือว่าเป็นตัวพรีเมียมของ Pantene เลยค่ะ
เนื้อสัมผัสมันเป็นยังไงครับ
ก็จากที่ทุกท่านได้เห็นในที่เราทำการทดลองไปเมื่อสักครู่นะคะ คือตัวเนื้อสัมผัสเนี้ย อย่างที่พาบอกเลยว่าเป็นการ redefine คำว่า gentleness จริงๆนะคะ ก็คือตัวแชมพูเนี้ยมันจะแตกต่างจากแชมพูใสปกติที่ฟองค่อนข้างฝืดหรือว่าไม่มีฟองเนาะ ซึ่งอันเนี้ยพอสระครั้งแรกจะเห็นได้เลยว่าฟองมันฟูขึ้นมาเป็นเหมือนกับเนื้อวิป ก็คือเป็นฟองที่ฟูมากๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือประสิทธิภาพในการทำความสะอาด ก็คือทำความสะอาดอย่างล้ำลึกมากๆเลยค่ะ
มันมีความแตกต่างจากแบรนด์อื่นในท้องตลาดยังไงฮะสำหรับตัวนี้ของ Pantene
รบกวนอีกรอบไหมคะ
มันมีความแตกต่างจากแบรนด์อื่นในท้องตลาดยังไงสำหรับตัวนี้ของ Pantene
โอเค ค่ะ อันนี้จากที่แพรเล่าไปว่าเกิดจากการที่เรามองเห็น insight ของลูกค้าเนาะ แชมพูส่วนใหญ่ที่อ่อนโยนที่ขายในท้องตลาดปัจจุบันนะคะ ก็มักจะไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของการบำรุงล้ำลึก หรือแลกมาด้วยกับ compromise ว่าไม่สามารถเกิดฟองเยอะ หรือว่าทำความสะอาดได้อย่างไม่ล้ำลึกนะคะ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเป็นแชมพูที่เราเน้นเรื่องการบำรุงล้ำลึกเนี่ย ส่วนมากเขาก็จะประกอบไปด้วยสารเคมีค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ ทีนี้ของ Pantene ตัวนี้เป็นการผสานนวัตกรรมในการบำรุงอย่างอ่อนโยน คู่กับการบำรุงอย่างล้ำลึกด้วยเทคโนโลยี Bond Repair ทำให้รวมกันในขวดเดียวเนี่ยคือตอบโจทย์มากๆ ทั้งอ่อนโยนกับบำรุงอย่างฟื้นฟูผมเสียได้เลย
เมื่อกี้บนเวทีบอกว่ากลิ่นหอมมากกลิ่นมันเป็นระดับไหนฮะ
กลิ่นหอมมาก อยากให้ทุกคนได้ลองใช้นะคะ คือกลิ่นอันเนี้ยค่ะ มันเป็น Signature Collection ของ Pantene เลย เป็น line perfume ใหม่ที่เราไม่ได้ launch มาก่อนนะคะ ทั้งสองสูตรเลย ตัวสีชมพูมูเทงกะนะคะ มันจะให้กลิ่นที่เป็น white musk กับ lime ก็คือกลิ่นมันจะค่อนข้าง fresh สดชื่นนิดนึงนะคะ ส่วนตัวสีเหลืองก็คือจะให้กลิ่นของ Mandarin Orange แล้วก็ Pink Rose ถือว่าเป็นคอลเลกชันใหม่ อยากให้ทุกคนได้ลองใช้นะคะ จะได้รู้ว่ากลิ่นหอมติดห้องน้ำเป็นยังไง
ตัวทรีทเมนต์ก็ลึกล้ำนี่ครับบำรุงอยากตัวทรีทเมนต์ก็บำรุงได้ลึกล้ำเลย
อะไรนะคะ ตัว treatment นะคะ ก็คืออย่างที่บอกเลยว่าเราเน้นในเรื่องของ Bond Repair Technology เนาะตัว treatment เนี่ยมีส่วนผสมของ Bond Repair ที่เข้มข้นมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นในสระเดียวเนี่ยสามารถที่จะเสกผมสวยแบบ glass hair ได้เลย ก็คือถือว่าผมเงามากๆนะคะ เพราะว่าตัว Bond Repair เนี้ยมันเข้าไปซ่อมผมเสียถึงพันธะแกนผมจริงๆ คือสามารถบอกได้เลยว่าผมเราแข็งแรงขึ้นจากภายในค่ะ
พิมฐาในฐานะ brand am ค่ะยังไงคะ
อย่างผู้ใช้จริงครับเป็นไงบ้าง
เออ
จากผู้ใช้จริงใช่ไหมคือพิมอะไม่รู้ว่าพิมเป็นคนแรกๆที่เคยได้ใช้หรือเปล่านะคะแต่บอกว่าสิ่งที่พิมชอบนะคือมันเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้อย่างพิมอะเป็นคนผมเส้นเล็กใช่ไหมคะรู้สึกว่าใช้ครั้งแรกเนี่ยนอกจากที่แบบโฟมวิปมันแบบนุ่มแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็ขจัดสิ่งสกปรกได้อย่างหมดจดแล้วอะคือรู้สึกว่าผมมันมีน้ำหนักมากขึ้นแล้วก็มันมีความเป็น
เออ
glass hair มากขึ้นแบบเงางามมีคนทักว่าแบบผมดูดีขึ้นนะไปทำอะไรมาหรือเปล่าซึ่งจริงๆเราใช้แค่ผลิตภัณฑ์ของ Pantene Miracle Japan Edition
สำหรับผู้หญิงสำคัญไหมครับกับการเลือกยาสระผมอะไรอย่าง
สำคัญนะเพราะว่าอะต่อให้เราแบบดูแลผิวพรรณหน้าตาของเราให้มันดีแต่ถ้าผมเรามีความแห้งดูสุขภาพไม่ดีอย่างเงี้ยมันจะส่งผลต่อแบบทุกอย่างเลยบุคลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันไหนที่เราแบบมี good hair day อะวันนั้นก็จะเป็นวันที่เราแบบมั่นใจ ใช่
จะมีกลิ่นหอมด้วย
กลิ่นใช่ทุกคนคือ
อ๋อ
เขาเรียกว่าอะไรอะพอพิมสระผมอะแล้วแบบคุณแม่เข้าต่ออย่างเงี้ยคือห้องน้ำกลิ่นแบบหอมมากอยากให้ไปดมอยากให้ไปดม
อ่ะ มา มาภาคหนุ่มๆบ้าง
ค่ะ
หนุ่มมากดูแลเส้นผม
ยังไงฮะจริงๆผู้ชายผมมันผมสั้นนะไม่ได้ผมยาวอะไรเงี้ยแชมพูยังมีความจำเป็นมากน้อยขนาดไหน
ครับ โอ้ ใครก่อนดีเก่งเลยเนาะ
พี่เก่งพี่เก่งก็ได้ครับ
ให้น้อง
น้ำปิงน้ำปิงน้ำปิงเริ่มลูกน้ำปิงเริ่ม
โอเค โอเค สำหรับเก่งเก่งรู้สึกว่ามันสำคัญมากๆเลยนะอย่างที่พี่พิมพ์บอกว่ามันเพิ่มความมั่นใจอ่ะเวลาผมเราดีผมเรานุ่มลื่นเวลาเราทำผมออกมามันก็จะดีด้วยมันเพิ่มความมั่นใจของเราแล้วก็ที่สำคัญคืออย่างตัวที่เก่งลองใช้อ่ะมันเป็นตัวที่ มันเป็นวิปอะฮะมันนุ่มลื่นแล้วก็มันแก้ผมเสียของเก่งได้ด้วยครับผม
หอมแล้ว
หอมเลยท้าคนมาดมได้เลยฮะ
ลองอ่ะคนข้างๆดมหน่อยค่ะ
เกรงใจพี่แพรวอะ เดี๋ยวไว้วันหลังแล้วกันเนาะ
ครับ
อยู่นี่ก็ได้กลิ่นแล้วมันเป็นกลิ่นหอมเบาๆอะไรเงี้ยครับซึ่งก็
อ่า
จริงๆรู้สึกว่าตัว Pantene Miracles ตัวนี้ที่เป็นแบบ product ใหม่ล่าสุดเลยน้ำปิงก็ได้ลองแล้วเนาะแต่ว่าชอบตัวมูทิงกาเป็นพิเศษคือรู้สึกว่ามันตอบโจทย์คนรุ่นใหม่แล้วก็น่าจะอีกหลายๆคนเนาะที่ชอบเขาเรียกว่าการบำรุงที่ล้ำลึกแต่ยังมีความแบบว่าบางเบาไม่ได้หนักผมอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยความที่ตัวมันไม่ได้แบบเขาเรียกว่า texture มันไม่ได้หนักหนาแล้วเราจะกลัวว่าแบบบางทีอุ๊ย สระไปแล้วมันจะมันหรือเปล่าแต่ผมเรามันกำลังดีแล้วแบบมันให้แบบ glass hair อย่างที่พี่แพรบอกแล้วก็รู้สึกว่าที่สำคัญเลยนะวัยรุ่นแบบเราคือราคามันน่ารักมันเข้าถึงได้ง่ายอะไรเงี้ยแล้วก็สามารถหาซื้อได้หลายๆที่แบบว่าที่มันสะดวกเราก็เลยรู้สึกว่าชอบตัวนี้มากๆครับแล้วก็ดีใจกับทาง
อืม
Pantene Miracles ที่แบบได้ launch product นี้แล้วก็นำเข้าจากญี่ปุ่นมาให้คนไทยได้ใช้เลยเงี้ยครับก็เป็นอะไรใหม่ๆในปีนี้ที่ไม่ควรพลาดครับ
แล้วไปยืนยันว่าของดีไม่ต้องแพง
ของดีไม่ต้องแพงครับเพราะว่าเราเคยซื้อแพงมาก่อนมันก็ไม่ได้แบบว่า ว้าวมากเพราะฉะนั้นเราก็กลับมาที่ในระดับที่มันซื้อง่ายขายคล่องราคาน่ารักอะไรอย่างเงี้ยดีกว่านะครับประมาณนี้
อ่ะ งั้นรบกวนคุณแพรวฝากอีกทีครับสำหรับแพนทีน
โอเคค่ะก็จริงๆต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะคะขอบคุณคุณพิมฐาแล้วก็ขอบคุณคุณ KengNamping มากๆเลยนะคะที่ร่วมงานกับ
ขอบคุณมากเลยครับครับ
Pantene นะคะสิ่งที่เราอยากขอฝากนะคะก็คือตัว Product เนี้ยเราตั้งใจมากๆที่ทำมาเพื่อตอบโจทย์ insight ของคนไทยจริงๆถือว่าเป็น solution เกี่ยวกับเส้นผมที่ครบจบจริงๆนะคะทั้งในเรื่องของการบำรุงอย่างอ่อนโยนแล้วก็การบำรุงอย่างล้ำลึกนะคะตอนนี้มีวางขายได้แล้วนะคะที่วัตสันนะคะเป็น Exclusive Launch ก็คือสามารถที่จะซื้อได้วัตสันทุกสาขาหรือว่าวัตสันออนไลน์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวยืน insert นิดนึงนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณ